Hilight ประกันสังคมเรื่องราวโดนใจเราจะมาพูดคุยกัน วิธีเช็คบำเหน็จชราภาพว่าคุณจะได้รับเงินก้อนเท่าไหร่นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับซีรีส์ประกันสังคมครับเรามาพูดกรณีการเช็คเงินบำเหน็จชราภาพนะถ้าเรารู้แล้วล่ะว่าเราคงจ่ายไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบงวดหรือ สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยนะครับมันก็ต้องได้เป็นเงินก้อนเป็นบำเหน็จอยู่แล้วนะครับแต่จะได้ประมาณเท่าไหร่ล่ะนะครับหรือเราส่งไปเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยมันส่งไปเท่าไหร่วันนี้เรามีคำตอบนะครับเพราะมีวิธีการดูอยู่นะเดี๋ยวจะพาไปดูกรณีบำเหน็จกรณีชราภาพนะครับมันจะมีเงื่อนไขดังนี้อายุต้องห้าสิบห้าปีบริบูรณ์สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนแล้วก็เป็นผู้ทุพพลภาพก็จะได้รับบำเหน็จนะครับหรือเสียชีวิตนะครับก็จะได้รับเหมือนกันซึ่งบำเหน็จชราภาพจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินสมทบนะครับน้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับเพราะเพราะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไปหรือหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนเนี่ยจะได้เป็นบำนาญชราภาพน้อยกว่านั้นเป็นบำเหน็จจำง่ายๆแค่นี้เองบำเหน็จก็จะแบ่งเป็นสองกรณีเหมือนกันกรณีจ่ายเงินสมทบน้อยกว่าสิบสองเดือน จะได้รับเงินออมชราภาพของผู้ประกันตนนะครับฝ่ายเดียวไม่ได้รับของนายจ้าง นะครับในกรณีจ่ายเงินสมทบตั้งแต่สิบสองเดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนนะครับจะได้รับเงินออมชราภาพของผู้ประกันตนนะครับบวกเงินสมทบนายจ้างบวกผลประโยชน์ตอบแทนนะครับตามยอดเงินชราภาพนั่นเองวิธีการเช็คนะครับว่าเราได้รับบำนาญเอ้ยไม่ใช่บำนาญบำเหน็จ โดยประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้ยังไม่ได้รวมถึงผลประโยชน์นะ เราจะเห็นเงินที่เราสมทบแล้วก็เงินที่นายจ้างสมทบนะครับซึ่งเราได้รับแน่นอนส่วนผลประโยชน์เนี่ยมันต้องไปคิดอีกทีนะครับวิธีการนะครับเข้าไปที่เว็บไซต์เลยนะครับเว็บไซต์ของประกันสังคมเว็บไซต์ประกันสังคมคือเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเข้าไปเลยมุมขวาบนสีเหลืองๆเข้าสู่ระบบผู้ประกันตน slash สลับเอ่อ slash สลับสมัครสมาชิกนะครับโทษทีลิ้นพันกันนะครับกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็กรอกข้อมูลกรอก username password นะ user ก็คือเลขบัตรประชาชนเรา password คือที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่ครั้งแรกถ้าไม่มีก็สมัครสมาชิกได้เลยนะครับกดเข้าไปปั๊บมันจะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับอันนี้หน้าของผมเองนะครับ หน้าข้อมูลทั่วไปจะมีเมนูต่างๆดังนี้นะครับตรวจสอบสิทธิ์รักษาพยาบาลข้อมูลการส่งเงินสมทบนะครับ ข้อมูลสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิ ประโยชน์ทดแทนนะครับการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จรับเงินอิเล็กทรอนิกส์แจ้งการประสบอันตรายเนื่องจากการทำงาน คลิกที่เมนูการคำนวณเงินสงเคราะห์กรณีชราภาพนะครับนี่มันจะมาหน้านี้เลยนะครับมีทั้งหมดสี่เอ่อห้าคอลัมน์ด้วยกันคอลัมน์แรกจะเป็นคอลัมน์ปีที่ชำระก็คือปีไหนบ้างคุณชำระเท่าไหร่ คอลัมน์ที่สองจะเป็นจำนวนเงินสมทบของผู้ประกันตนในฝั่งเราอะที่ที่หักไปในแต่ละเดือนที่หักกับเงินเดือนเนี่ยนะครับในแต่ละเดือนของเราเนี่ยแหละคือเงินของเรานะครับซึ่งแต่ละปีของผมทำไมบางท่านบอกเฮ้ยทำไมคุณไม่เท่ากันเลยช่วงปีแรกๆเนี่ยผมไม่ได้ทำไม่ได้เริ่มทำงานตั้งแต่มันตั้งแต่มกราไม่ได้เริ่มทำงานเราอาจจะเริ่มทำงานช่วง กุมภาแล้วก็อาจจะมีช่วงจังหวะย้ายงานเพราะนั้นการส่งเงินสมทบมันจึงไม่เท่ากันหรือในช่วงปีแรกๆของผมในเงินเดือนแค่ หมื่นสามพัน อย่างเงี้ยนะครับมันไม่เท่ากันอยู่แล้วอัตราการส่งเงินสมทบก็ไม่เท่ากันจำนวนเงินสมทบของนายจ้างนะครับแน่นอนเราสมทบเท่าไหร่นายจ้างสมทบเท่านั้นนะครับส่วนจำนวนเงินสมทบของภาครัฐมันจะมีกรณีที่ภาครัฐนะครับช่วยเหลืออย่างปีหกสี่ในภาวะโควิดนะครับภาครัฐช่วยเหลือมาเท่านี้นะครับแล้วก็รวมยอดด้านหลังนะครับด้านหลังจะรวมยอดว่ายอดรายปีที่เราส่งมานะครับเท่าไหร่นะครับมีรวมยอดทั้งหมด overall ด้วยนี่แหละนี่คือเงินที่เราจะได้รับในกรณีบำเหน็จชราภาพนะครับยังไม่รวมกับผลประโยชน์ ของประกันสังคมที่จะจ่ายให้เราด้วยนะมันจะมีผลประโยชน์เพิ่มขึ้นมา ใครที่ไม่ได้รับบำนาญนะครับคุณได้รับเงินก้อนตัวนี้แน่นอนเพราะนั้นเข้าไปดูได้เลย นะครับเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์นะมันเป็นสิทธิ์ของเรานะเราต้องไปเช็คก่อนว่าเราส่งเงินประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับหรือมี การส่งเงินมาปีละเท่าไหร่ยังไงนะครับเช็คข้อมูลให้ละเอียดนะครับ นะนี่ง่ายๆนิดเดียวเลยนะครับแค่นี้เอง นะครับเพราะนั้นเช็คไม่ยากนะครับเข้าไปดูที่เว็บไซต์ใครๆก็เข้าไปดูได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับเรามาดูเมนูต่างๆเกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับใส่ username password ของคุณนะครับระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับเป็นหน้าเมนูต่างๆซึ่งสามารถที่จะดูนะครับเงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติการใช้สิทธิประโยชน์การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับแจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆได้ผ่านหน้านี้หรือแม้กระทั่งสมัครมาตราสามสิบเก้านะครับเรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับบริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับโดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุดสิบสองรายการของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากกองทุนประกันสังคมเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับแล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทนมีเมนูต่างๆไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรทุพพลภาพก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปีหกห้านะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับเก้าร้อยบาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตราสามสาม สามเก้าก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ